มาจ้ะทุกคนวันนี้ ขนมจีนเส้นๆ เน้นหนักผักมาเป็นสวน มาทุกคน เส้นวันนี้
ไอ้แนนเคือง
มีนิ้วๆด้วย
ไอ้นี่ผัดเครื่องใน
มา ทุกคน วันนี้เส้น อร่อยกับขนมจีน ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ กินง่าย มา ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวจะหยด
เป็นว่าอันนี้จริง
เมนูเด็ดๆมื้อเที่ยง ไม่รู้จะกินอะไร วันๆก็กินข้าวมาหลายวัน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเส้น
เพราะว่าของเราทาน
อร่อย รสชาติดี มันเป็นแบบ ลูกชิ้น
กินแล้ว
แล้วก็เท้าไก่ ทุกคน เดี๋ยวเจ๊ฮายขอตัวกินก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวพบเจอกัน ป้อนคำสุดท้ายทุกคนอ่ะ มา บ๊ายบาย